เรามาเคารพพระพุทธเจ้าเคารพในพระธรรมและในพระสงฆ์ เพราะท่านสอนให้เราเคารพสิ่งที่ดีที่น่าเคารพในตัวของเราเอง คือความต้องการที่จะมีความสุขที่ไม่เบียดเบียนใครความสุขที่มั่นคงถาวรแน่นอน ซึ่งโลกเขาก็บอกว่าความสุขแบบนั้นไม่มีหรอก เขาจะให้เราหาความสุขกับวัตถุ จะได้วัตถุอันนั้นซื้อของเราแบบนี้ซื้อของเราแบบนี้จึงจะมีความสุขความสุขยิ่งกว่านี้อย่าไปสนใจเขาพูดอย่างนั้นนะ แต่พระพุทธเจ้าไม่ใช่อย่างนั้นท่านบอกว่าความสุขที่คนอื่นเขามองไม่เห็น แต่พระองค์ก็ สละชีวิตสละสมบัติทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะแสวงหา คนในสมัยนั้นก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะมีความสุขแบบนั้นให้พอใจในสิ่งที่มีอยู่ แต่พระองค์บอกว่าถ้าพอใจในสิ่งที่มีอยู่นั้น มันก็จะอยู่ระยะสั้น แต่ระยะยาวนั้นมันก็ไม่ดี ใจของเราก็จะเหี่ยวแห้ง เพราะสิ่งที่เรามีอยู่ในขณะนี้ก็ต้องพลัดพรากจากกันไปต้องหาอะไรที่ภายในของเราที่จะมั่นคงกว่านั้น พระองค์จึงออกไปแสวงโมกขธรรม ปฏิบัติทั้ง6 ปีกว่าจะพบแล้วครับ ไม่ได้เก็บไว้เป็นของส่วนตัวของพระองค์ ใครอยากฟังทั้งยินดีที่จะสอน แต่คนก็รับช่วงมาปฏิบัติมาก็ได้ผลก็รับ ส่งต่อไปส่งต่อไปมาถึงพวกเรา เราก็ยังมีโอกาสพระธรรมยังไม่ได้หายสูญไปจากโลก เราก็มีโอกาสที่จะปฏิบัติทดลองดู ดูซิสิ่งที่เราน่าเคารพในตัวของเราเองเคารพ เมื่อเคารพแล้วมันจะไปถึงไหน อย่างท่านพ่อเฟื่องเคยบอกไว้ การที่เคารพนั่นเป็นลักษณะของคนฉลาด ถ้าเราเคารพในสิ่งที่ดีที่ชอบที่มั่นคง ที่บริสุทธิ์ นั่นเราเป็นผู้ฉลาดได้ ความสุขของเราไม่ต้องไปเหี่ยวแห้ง เพราะมันจะเป็นความสุขที่มั่นคง เพราะฉะนั้นพยายามกราบไหว้จิตใจของเจ้าของทุกวันทุกวันด้วยการปฏิบัติ มีอยู่ในทางนี้ทางเดียวจะได้มีความสุขที่แท้จริง